ขนม
เอาทีละอันสิครับ <laughs> หงายเลยเหรอ
ไหนอ่ะ
หงาย
ไปไหน
หงายเลย
ไหน
หงาย
ไปไหน
หงายเลย พี่อัยวาป้อนขนมอะไรนะหงายเลย
ไหนอ่ะ
เออ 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 หมอจะ อัยวาให้กินอีกครับ น้องหมดแล้วครับ เก่งจังเลยค่ะ โอ้โห ทำไมมาเก่งอย่างนี้
ทำไม
เอาใหม่ครับ โอ้ยหงายอีกแล้ว หงายอีกแล้ว อุ้ย ตัวอะไรอะ
ตัว
<laughs>
ขนม
เอาทีละอันสิครับ <laughs> หงายเลยเหรอ
ไหนอ่ะ
หงาย
สอง ไม่ใช่แล้ว
อ่ะลงดีๆ มาจับมือป้านุชไว้ค่ะ
ไม่ใช่
มาจับไว้ หากี่ตัว
หนึ่ง สี่ สอง ห้า สี่ สี่ ห้าแผล
<laughs> อะไรแล้วเนี่ยเราอะมาแกล้งอะไรป้านุชเนี่ย เอ้ย ไอ้ ไอ้ เฮ้ย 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 อุ้ย เสียงอะไรอะ เสียงวิวาวิวา เอาลุกขึ้นดีๆ ลุกขึ้นดีๆ ค่ะ จ๊ะเอ๋ ยืนตรงนั้นได้ด้วยเหรอคะ อ่ะ งั้นคุณจับไว้นะ อย่าร่วงนะคะ อ่ะ เออ อ่ะ ลงดีๆ มาจับมือป้านุชไว้ค่ะ
ไม่ใช่
มาจับไว้ หากี่ตัว
หนึ่ง สี่ สอง ห้า ห้า สี่ สี่ ห้าแผล
<laughs> อะไรแล้วเนี่ยเราอะมาแกล้งอะไรป้านุชเนี่ย เอ้ย ไอ้ ไอ้ เฮ้ย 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 อุ้ย เสียงอะไรอะ เสียงวิวาวิวา เอาลุกขึ้นดีๆ ลุกขึ้นดีๆ ค่ะ จ๊ะเอ๋ ยืนตรงนั้นได้ด้วยเหรอคะ อ่ะ งั้นคุณจับไว้นะ อย่าร่วงนะคะ